แต่ปลาซิวน้อยนะ หลาย มีแต่ปลากี้เดิด
ขนาดมอกซองมันยังบ่ถือ
ปลาดุก
จะไปคิดกับป้า
หาดิดิ ตัวนึงตัวนึง นี่จิ้งหรีดจิ้งหรีด นี่ ประมาณ100 โตรวมๆแล้ว เอาสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าหลังจากฝนหยุดแหละนายพรานเองก็สิออกเมื่อหน้า เมื่อหาจอบเบิ่งเขาว่ามันสิเป็นจังใดนะสุกหรือบ่สุก ไป นี่ ขี่รถไถออกเพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างเปื้อน ไป ฝนนี่บ่มีหยุดนะตกตลอด แล้วก็ตกทุกมื้อนี่คือ เขาหน้าบ้านนี่ก็เริ่มเหลืองเลยได้ โอ้งาม เพราะว่าฝุ่นมันหลายนะ ส่วนหน้าในพานนั่นก็เขาจักสิเป็นจังได โอ้โหดว่าฝนทุกคน น้ำห้วยนี่เกือบแบนพังเลยนะ น้ำห้วยนี่ พ่อใหญ่เพิ่นก็ใส่หม้อ ห้วย ข้ามได้บ่
คือบ่ย่างมังกรไหมผู้
ไปยังเบิ่งเบิ่ง
ก็ยัง
คือมีไม้ผู้ ไม่ออกแต่ใช่วะ ไปเลย โอ้โห โหด ปลาซิวนี่ร้ายได้ปลาซิวนี่ เป็นหยังนาง คือฝนตกแนวนี้นี่ ถ้าว่าเขาใส่เบ็ดเพียกใส่เบ็ดคันนี่ถือได้ น้ำมาแนวนี้นี่ถือแต่ปลาดุกทุกคนแห้งดีกลางคืนนะแต่ว่าในพานนั่นบ่ได้ใส่ดอก เบ็ดก็บ่ได้เล่า ก็สิบ่ได้ใส่ มีแต่ไปก็ไปผู้ไปยังอ่ะแหละก็เลยบ่มีเวลาเราตอนนี้ก็สิฮอดทางเวหน้าแหละทุกคน เพราะว่าหน้าในพานมันก็ คือเห็นนั่นแหละ หน้าในพานมันก็ค่อนข้างบ่ไกลปานใด ย่างก็พอดีเมื่อยเติบหนึ่งอยู่แต่ว่าถ้าขี่รถเนี่ยก็ประมาณ10 นาที20 นาทีก็ฮอด คือแถวนี่นี่มันสิเป็นปราสาทนะ เป็นป่านี่ ปราสาท คือส่วนพังนี่ข้างทางข้างนี่ก็สิเป็นปราสาทคือกันปราสาทที่ ใต้หงใต้หยังนะสำหรับพวกที่เสียชีวิต แบบเกิดอุบัติเหตุบ่ พอตายบ่แหละปราสาททางนี้นี่ จำพวกที่เขาเผานะ คือเขาจูดนั่นแหละพวกที่ โซ่เจ็บไข้ได้ป่วยหลังจากวิทย์นี้นี่ก็ สิเป็นหัวของหน้าในพานเองนะ กะแปะกับปราสาทเลยระบาย ตลอด ถ้าว่าบ่ระบายนี่น้ำแถวนี่นี่มันสิขึ้นฮอดป่านะ ป่านี่มันสิขึ้นมาแล่นดินแถวนี้แต่นี่ก็มีอยู่ ป่าธรรมชาติแล้วก็มีทั้งป่าเลี้ยงแน่ แต่หลักๆกับปีนี้ ต้นทุนบ่มีก็เลยบ่ได้เอาปลาลงนะ ไปเบิ่ง ปลาหลายเด้ มาไว้มาไว้มาสิอุ้มมา ไปแลน พูนแลน
ระวังลูกระวังลูก
นี่เขาทุกคน โอ้งู คิดว่าป้านะ นี่ ตัวเหลืองน้ำก็มี ตรงกระถือแต่ปลาซิวหน่อยนะหลาย มีแต่ปลา กีเดิดปลาตีนฉินนะ เบิ่งหน้าตอน คุณ แดงนะ พูด นี่ ตรงเฮา แห้งได้ แต่บ่ฮู้ว่าป้านี่ถือหรือบ่ถือ เบิ่งก่อน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นยามน่ะหรือยังนะ ปลาขับคลองทุกคน มีปลาคอน้อยปลาขับคลอง คือทุกๆปีนี่นะตอนที่นายพรานบ่ทันได้เฮ็ด คลองระบายน้ำนี่น้ำมันสิเพออกทางนั่นแหละ ปลาหันมันสิลงทางผู้ใดปลามันลงหลาย แล้วก็มีทั้งปลาเลี้ยงมีทั้งปลาธรรมชาติมันลง แต่ว่าปีนี้นายพรานเฮ็ด คลองระบายน้ำแหละน้ำมันก็บ่ค่อนข้างหลายแหละครับมันก็เลยลงแต่ ทางบอนระบายน้ำแหละ ปลามันก็บ่ได้ลงทางนั้นทุก ไปเมื่อเที่ยงเฮา นี่ เริ่มเหลืองแล้ว แต่ส่วนที่พ่อเกี่ยวกับพ่อเกี่ยวนะแต่ว่ามันชุกบ่ทันคัก เขาคือเขาอีนี่นี่ สำหรับนายพรานเอิ้นเขาอีเตี่ยแดงนะหรือว่าเขาดำบางคนเอิ้น พูด แต่ช่วงชุ่มนี่นี่ช่องหลองสามหลองนี่ มันสิเป็นเขาเจ้าทุกคนเพราะว่า นายพรานกากับบ่พ่อนะ บ่พ่อก็เลยไปขอกาเพิ่นมาดำเป็นข้าวเจ้าพอได้หุงกิน กำลังเริ่มก้ม ไป หาเปียงน้ำก่อนบัดนี้ เพราะว่าเขามันก็เริ่ม เหลืองแล้วเฮาสิเปียงน้ำไว้เพื่อว่า เวลาเก็บเกี่ยวแหละ เฮาสิได้เอารถไถลง แก่ได้นะ และส่วนที่ชุ่มนี่ คือมันกำลังเริ่มถอกเพราะว่า ถือบอนงามบอนบ่งามนะนี่ มาเขาหลาย นี่แหละมันสุกมันสิเป็นมิดแนวนี้ มิดดำๆมิดน้อยๆอ๋อเอิ้นแม่เจ้าคือมา เอาไว้ พอสิหารอเปียงน้ำนี่ มาผีไว้ ปลาซิวขี้นก เอิ้น น้อง ไปเอาเลยกับเจ้ากับเมื่อเด้อ
กระปูได้ค่ะ
ในหันก็มีได้ล่ะ
ไม่ใช่
เบื้องพอสิเปียงน้ำออก ไปเมื่อทางนี้เด้อนี่ มีแต่ป้ากิเดิดป้าติ้นสินนี่แหละ โทษ น้ำร้ายมันสิเชาะไปเบิดแล้วนะนี่ก็เป็น ที่ของหน้านายพรานนะแต่ว่า น้ำมันเชาะมาทางนี้ และอีกจุดประสงค์หนึ่งมันบ่มีต้นไม้ใหญ่ มันเป็นดินทรายนะคือบริเวณนี้นี่เฮ็ดปวกนี่ออกเบิดได้ กำลังมาไหลปิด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 นะแม่น้ำห้วยใหญ่
ขนาดมอกซองมันอยู่ถือ
ปลาดุก
จะไปคิดกับตานั่นอื่นๆนะ กับตาจะปิ้ว
น้ำมันกำลังเริ่มท่วมแล้วทุกคน หาเลาะเบิ่งขี้โปมก่อน หาดิหา ตัวนึง มันกำลังมานะ ตามแท้จริงหันมันมาหลายฮะดิอีกตัวหนึ่ง นี่ จิโปมนี่จิ้งหรีดจิ้งหรีด นี่ หาดิเห็นป่ะ พูด หาดิหามันสีโตน ในใบหญ้าฮอหานา นี่ชุ่มชูง เอา ผู้และไปเบิ่งทางหน้าผู้คอยสิเลาะแทน นี่
น้ำมันท้องแห้งนี่
นี่ มันยามนี่ ไปเบิ่งเบิ่ง มันถ่วมคักๆนี่โหคือแต่ละปีนะ นายพรานหาเก็บหันได้เป็นของผู้ใด เพราะว่าคุกนี่มันสิเป็นโน่นจิโปม บอนดินชายดินนี่ จะบ่เห็น นี่ตัวหนึ่งเอา พูดเห็นบ่โอ้นี่นี่โน่น
รถทางนั้นเขาสามารถทาง
เอามันดีดมือนี่นี่ มีแต่จิโปม
แมงบ่งผือเลย
หนึ่งโตพูนสอง พูนเอาจับเอาจับเอา
นี่เด้นี่เด้
นี่เด้ตัวหนึ่ง เอาขอยเอาตัวนี้
โอ้ ในนี้มีด้วย ใช่ละนี่เด้ตัวหนึ่งนี่ หาเด็กตกลงอ่ะตัวหนึ่ง
ตกแล้ว นี่ละตัวหนึ่ง แต่บ่หูว่ามันขวดทางใดนะเบิ่ง
กดไม่
เด้เอา
กดตีนมา
นี่หูหนึ่ง แฮ่
ในตีนหันดิเนี่ย
เอา
ขึ้นมาขวดใหม่นี่
ใช่
มันได้
หัน มันขวด
มันนี่จะเอาหรอปะ
เอาแล้ว มีหันขวดเลือกแล้วนี่
บริโต
นี่เด็ก
เห็นอยู่ปะ บริลงไปบนมีคนเดียว
ป้านี่มันขึ้นมาหากินหมดนะพูด ป้าขาวป้าหยังมีอยู่ใส่หม่องก็ถืออยู่แต่บ่หลาย นี่แหละ ถ้าว่าพ้นตกมาหั่นป้ากินหมดน้ำลดนี่หมดกินป้า ไปเอาหาเบิ่ง กิโปมก่อน อุ้ย ถ่วมเบิด เย็น แถวนี้จับเลยบ่ เอามาจับจิโปมกับเมียนะชวนลูกเช้านายพรานเองตอนกับพ่อเฒ่าทุกคน ตามแท้จริงเพิ่นก็อยากมาแหละแต่ว่าน้ำมันหลายเฮาบ่ให้เพิ่นมา ให้เพิ่นไปหาเลาะยามตอนแถวไหนาครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ พออยู่บ่ จับโลดจับโลดโอ้ยหมดหลายแท้3โต กำลังเริ่มขึ้นก็มีนี่4โตนี่ หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเอาในนี่ก่อน4-5โตนี่ หาเด้ในหันตัวหนึ่ง เอาเนี่ยมันยันมือคอย
หน้าประทันเบิดสำคัญ
นี่นี่ในนี่นี่ตัวหนึ่งเอ้า
ค่อยค่อย
นี่ตัวหนึ่ง
สะดุ้งฟัง
นี่มาจากในกกตา
พออนาถไก่จุโป ยาเขาได้เป็นชิปอยู่ได้ในกบ
หมุดครบ ใช่
อันแรกข้างหน้าจะ
นี่ตัวหนึ่ง จิ้งหรีด เอ้า เห็นไหม
เล่นแล้วตัวเดียว ในไม้ไผ่บ่
ตะขาบ ตะขาบ ถ้าซับในพานเอิ่นว่ามักตีนรถไฟอิน เลือก มือ ไปเบิ่งพังในอีกไปบางโตมันก็ขึ้นขวดควย แต่บางโตมันก็ขึ้นต้นไม้นะนี่ ปุ๊บ เยอะเยอะหมดนี่ปุ๊บมาแล้วบ่เฮ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มันขวดควยเฮ้ย มาเอาพี่ก้อนเว้ยมาพี่ก้อน มาโน่นนี่มันกำลังขวดนี่โอ้ใส่เดือนก็พูดว่าใส่เดือนนี่ มาพี่เว้ยพูด หลาย โอ้เป็นก้อนๆอยู่โพดนี่ โพดมีแต่ตัวใหญ่ๆสีไว้ช้ามโต
นี่เด้
ในไม้คางลำตัวหนึ่ง
นี่บ่ มาทางไหน
นี่ในไม้ใต้นี่ พูดแล้วก็ต้นอาหาร
นี่บ่
เบิ่งสิหาเบิ่งอีกก่อน โอ้ในเขาดอนนี่ก็ได้หลายเติบเลย พูด
ห้ามต้องมาค่ะ
นี่ขึ้นสูงก็มีได้ บางที่พ้นมันอาจตกอีกเพราะว่า ชัดช้าว่าสิ่งมันสิหูกฎเกณฑ์ของธรรมศาสตร์นะ เอาบ่ว่าสิเป็นปูเป็นปลา ถ้าว่ามันหูว่ามีผามีพ้นแหละมันบ่ค่อยลงเลย
จะไปทางไหน
ประมาณ100 โตรวมๆแล้ว โอ้มีแต่ตัวไข่ๆ
มันบ้าเนื้อ
เอาตัวใดก็เอาจะเอาตัวใดก็
โอ้ โยเนียโยเนียโยเนียมันเตะโอ้
ต่อชีบ่รับนี่ก่อนเด้อ ต่อชี
โหน
โอ้โหมีพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหน
สีบ่ดำบ่
ต่อชีบ่รับเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตัวได้เลยสีดำ
บ่เร็วก็ได้มัน
ยังจะข้าม ให้เขาหักตัวนี้ มันนี่ พวมปรุง เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วนายพรานเองก็สิ ลงตัดหญ้าให้งัวทุกคนเพราะว่า ฝนมันริน
มาเห็นเนี่ย ฮะ ยัง
เคาะเคาะเคาะ ผูกในนี่เลยเนาะ
โอ้จ้าข้าไปเราเปื้อนเลยนะ
จังหน่อยเกี่ยวเขามันสิบ่แห้ง
อีจองนี่ผูกแล้วมันเขาน้อยจะดิ
ตอนนี้เราเอางัวเขาคอกแล้วก็สิเมื่อบ้านทุกคน เพราะว่าอีกจุดประสงค์หนึ่งก็ ให้อูเพิ่นนอนบ้านคนเดียวเราเลยต้องไปนอนบ้าน ส่วนหน้านี่ให้พ่อเฒ่านอนนะ ไปกินข้าวอาบน้ำแล้วได้พันก็สิขอปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ทุกคน พอกันในวิดีโอหน้านะบาย